เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาพระครูสุพัฒนเขมคุณ หรือตุ๊ลุงเกษม แห่งวัดป่าสหธรรมิการาม สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ ยี่สิบสี่ อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ จะได้นำเสนอธรรมะแนวทางการปฏิบัติธรรมเบื้องต้น คือการเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา ที่เรียกว่าวิปัสสนาธุระ เราจะเจริญจิตให้สงบ และก็เพื่อจะให้เกิดปัญญาเป็นลำดับลำดับไป การเจริญสมาธินั้น เราก็ต้องเอากรรมฐานบทใดบทหนึ่ง มาเป็นอารมณ์ โดยเอาสติของเราไปกำหนดดูจุดใดจุดหนึ่ง เพื่อที่จะให้จิตเกาะเกี่ยวในสิ่งนั้น ในที่นี้จะขอแนะนำการกำหนดดูลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ที่เราเรียกกันว่าอานาปานสตินั่นเอง การกำหนดอย่างไรจึงจะเป็นการกำหนดให้เป็นสมาธิ คือเรานั่งให้สบายสบายตามที่ท่านถนัด แล้วก็เอาสติไปกำหนดรู้สึกขณะที่ลมหายใจเข้าหายใจออกสัมผัสอยู่ที่ช่องจมูกของเรา หายใจสบายไม่ต้องบังคับลมหายใจ หายใจเข้าหายใจออก จับความรู้สึกอารมณ์สองประการ คือจะมีความรู้สึกเย็นและร้อน หายใจเข้าลมจะเย็น หายใจออกลมจะร้อน เมื่อหายใจเข้าให้ท่องบริกรรมพุทธคุณว่าพุทธ และหายใจออกก็ให้บริกรรมว่าโธ พุทลมเข้าโธลมออก พุทโธ เท่านั้นเอง วางอดีต วางอนาคต ไม่เอาสิ่งต่างๆมาเกี่ยวข้องในใจ เอาแต่สิ่งที่เป็นปัจจุบันคือลมเข้า และลมออก พุทโธ พุทโธ กำหนดอย่างนี้ จิตใจก็จะปักดิ่งลง สมาธิก็จะเกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้ว เราไม่ต้องไปทำหน้าที่อะไร เราเรียกสมาธิมาแล้ว สมาธิจะทำหน้าที่ของมันเอง โดยการเข้าไปดูแลจิตใจของเรา ให้สะอาดสว่างสงบ เมื่อจิตสงบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือปีติ สุข ปีติความอิ่มอกอิ่มใจ สุขก็สุขยิ่งกว่าสุขอื่นใด ที่เรียกกันว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เป็นสุขที่ปราศจาก อามิตร หรือว่าวัตถุ เป็นสุขที่เกิดจากความสงบ แสวงหาได้ในตัวของเราเอง ฉะนั้นขอให้ท่านหลายจงพยายาม ฝึกจิตให้สงบเป็นสมาธิ และจะพบความสุขที่แท้จริง ดังที่พระเจ้าตรัสว่านัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ขอเจริญพร